พลังบวก จากไลฟ์โค้ชมิเชลแน่นอนค่ะ คนไทยสนิทกันไวแน่นอนค่ะคนไทยเราสนิทกันไวอยู่แล้ว รับพลังบวกเชิงลบได้เลยง่ายๆ Hello Hello เป็นโค้ชละใช่ค่ะเผื่อบางคนไม่ได้ดูนางงามไงคะอาจจะชอบ feel life coach สามารถเป็นให้ได้ค่ะ ลองเข้าด้อมดูนะคะ ลองเข้าด้อมดูค่ะ ใช่ค่ะ น้องจะ introvert หน่อยๆใช่ค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าด้อมเราชื่อหอย ค่อนข้างมีความเขินอาย ตั้งชื่อให้หน่อยได้ไหมตั้งมาเถอะค่ะ ตั้งมาเถอะค่ะเอาชื่อไม่ซ้ำคนในด้อมก็พอค่ะตอนนี้เหลืออีก2ที่นั่งสุดท้ายค่ะในด้อม ด้อมหนึ่งนะจ๊ะ ด้อมสองรบกวนช่วยเต็มหน่อย ลูกลูกฉันเต็มไม่รู้จะเต็มยังไงแล้ว เออ ร้องเพลงยอมจะโดนไฟแล้วจะเข้าค่ะเข้าก่อนค่ะ ไม่มีอะไรได้ไหมง่ายๆค่ะ คนอยากข้ามฟังคนมันจะงงๆว่าเราจะลืมปัญหาเองถูกค่ะคุณมิกกี้ เขาไม่เป็น New Year ลูกไม่ยากเลยหนูทำตามนี้นะคะ screenshot หน้าจอ capture ค่ะ1 2 3 screenshot หน้าจอ1 2 3 screenshot หน้าจอไปที่แอปพลิเคชัน Line Add Friend เลือกลูกนี่สอนมาจับมือทำเลยนะ ถ้ายังไม่เข้าก็คือทุบนะคะ นะฮะนะฮะ หากคุณยิ้ม จะ ขอละทอนทันที ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นะไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ ค่ะ จะจำมันนำไปทิ้ง โอเคนะคะ เหมือนขายคอร์สเลยใช่ไหมคะเข้าด้อมนะคะ แต่แต่ละวันคุณจะได้รับกับความสุขเริ่มต้นวันใหม่ของคุณด้วยชีวิตดีๆกับไลฟ์โค้ชมิเชลค่ะเข้าด้อมหรือยังเอ่ย ด้อมหนึ่งเต็มแล้วนะคะด้อมสองเข้าได้เลย ด้อมหนึ่งเต็มแล้วค่ะด้อมสองเข้าได้เลย ถ้าคุณอยากเริ่มต้นวันใหม่ ไลฟ์โค้ชดุค่ะไม่ดุเลยค่ะนี่คือความจริงโค้ชกำลัง เป็นหนึ่งคนที่อยู่ในชีวิตของคุณ เป็นคนคนนั้นที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากเข้าใกล้ เป็นคนคนนั้นที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีซึ่ง ไลฟ์โค้ชคนนี้ค่ะทำให้คุณดูอยู่โค้ชทำให้คุณดูอยู่ เพื่อที่คุณจะได้ไม่เป็นคนแบบนั้น นะคะ อย่าลืมค่ะด้อมสองค่ะ ด้อมสองนะคะ หรืออุ๊ย หรือเข้าด้อมคู่ได้ไหมคะ ด้อมสองไปหาเอาเองค่ะ นะคะตามอารมณ์ค่ะ อยากอยู่ด้วยกันก็เข้ามาค่ะ อยากอยู่ด้วยกันก็เข้ามา ขอคนมีใจเท่านั้นนะคะเข้าเข้าออกทุบนะคะ ขอบคุณที่ทำให้หุบยิ้มได้ ด้อมสองค่ะ ดัมเบลเชลค่ะ ถ้าไลฟ์โค้ชมิเชลไม่พอ ลองเจอเบลเบลดูค่ะ ลองเจอเลยเจอกับเบลเบลดูค่ะ อย่านะคะอย่าให้มาแพ็คคู่นะคะ ลองเจอเบลเบลดูค่ะ ล่าสุดโค้ชจะทุบค่ะ โค้ชเถื่อนไหมคะไม่ค่ะได้รับใบประกอบวิชาชีพ ในการ support จิตใจ นะคะ เราเสียชีวิตตัวแต่ไม่ว่างเลยแรงมากค่ะ โค้ชคะเดี๋ยวขอหนึ่งคำถามนะคะแฟนเราทิ้งเรากลับไปหาคนเก่า ถ้าแฟนของคุณทิ้งคุณกลับไปหาคนเก่า ให้เราใส่เสื้อเก่าๆสักตัวหนึ่งแล้วเดินกลับไปหาเขา ว่าฉันเก่าพอหรือยัง เศร้าอ่ะ เศร้าอ่ะเกิดคมงมตั้งนาน <laughs> เกือบคมงมตั้งนานคิดได้ไงอึ้งฮึบไหมแล้วลูก <laughs> เกือบคมไง ถูกปะ ไม่ใช่แล้วช่วยด้วย มาค่ะวันนี้โค้ชจะให้ทั้งหมด3คำถามก่อนที่โค้ชจะไป3คำถามก่อนโค้ชจะไปค่ะใครมีปัญหาความรักใครมีปัญหาความรักถาม มันเฟี้ยวมากกว่านั้นไม่ได้แล้วค่ะชินจังชื่อนั่นแหละลูก ไปค่ะ ด้อมสองค่ะ capture ค่ะเข้าด้อมก่อนค่ะ เข้าด้อมก่อนค่ะก่อนตอบคำถามเดี๋ยวเข้าด้อมนะคะเข้าด้อมก่อนนะคะถึงจะตอบคำถาม เดี๋ยวจะสกรีนคำถามที่แบบผ่านสายตาแล้วดีๆนะคะ นะคะสามารถถามได้ค่ะ โสดมาตั้งแต่เกิดหาแฟนยังไงดีคะ ถ้าเพิ่งเกิดเมื่อวานก็พอเข้าใจได้ค่ะแต่ถ้าเกิดมานานกว่า18ปีแล้วเลยไม่มีแฟนนะให้พิจารณาตัวเองดูค่ะ มันเห็นช่องอยู่คนเดียว ลองดูค่ะ โค้ชจีน่าหน่อยครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่เตือนกินน้ำ นะคะ เจ็บไหมค่ะไม่ต้องเจ็บค่ะ เป็นคนนั้นเหรอคะ เจ็บนี่คือคุณเป็นคนนั้นเหรอคะ ถ้าคุณเจ็บนี่คือ โดนนะคะน่ะ หลายคนเชียว ไม่ นะ อยู่นอกบ้านระวังนะคะพูดนี้ <laughs> ระวังอายุไม่ยืนเหรอ <laughs> ระวังอายุไม่ยืนเหรอ <laughs> ระวังอายุไม่ยืนอีหลีว้าย ไหนใครเข้าด้อมสองยัง บ้านโค้ชอยู่ไหนคะไม่บอกค่ะ <laughs> พี่ออกมาขายอยู่หน้าหมู่บ้านแล้ว เข้าแล้วค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เบียร์ จริงเหรออาจารย์เบียร์คือ แอบรักเพื่อนแม่ทำยังไงคะทำใจค่ะ เรื่องของช่วงวัยมีผลนะคะแล้วก็ ควรทำใจ บางทีมัน ไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนของแม่เองแล้วเองทำอะไรก็ได้ บางทีคือเขาเป็นเพื่อนกับแม่แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากเป็นเพื่อนกับมึงเอาไม่ใช่ค่ะ เอาคน แรงคนที่จริงใจ เขาถามน้ำตาคลอ นี่ อ้าว ก็ถ้ามีคนมาถาม ว่าถ้าสมมติหนูเนี่ยชอบเพื่อนแม่ของตัวเองเพื่อนจะบอกเขาอาจจะอยากเป็นเพื่อนกับแม่หนูแต่เขาอาจจะอยากเป็นเพื่อนกับหนู ถูกไหมคะ แต่ไม่คิดไหมพอ เราเปลี่ยนสรรพนามเป็นแบบสมัยพ่อขุนรามก็ดูแรงขึ้น เพื่อจะโดนใจหลายๆคน ใครอยากได้คำคมโดนใจอย่าลืมเข้าด้อมนะคะ ไม่ค่ะหมายถึงคนที่ถามเลยเข้าด้อมค่ะใครอยากได้ข้อคิดดีๆประจำวันเข้าด้อมนะคะ แล้วเห็นเชลเห็นนะมีคนไปตัดคลิปว่าแบบว่าเหมือนที่เบลถามเชลว่า เราพูดกูมึงเราเป็นมิสแกรนด์เราพูดกูมึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแบบว่าเหมือนแบบตอนนั้นเชลบอกว่าได้เป็นอะไรอ่ะเป็นคนอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเหมือนมีคนว่ามันเป็นภาพลักษณ์อะไรเงี้ยที่เชลจะบอกว่า คือมันเป็นเรื่องของกาลเทศะนะคะแล้วก็ เราค่อนข้างจะรู้กาลเทศะถ้าอยู่กับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเนี่ยอย่างเงี้ยถามมาต่อไปอย่างเงี้ยเราก็ใช้ได้อยู่ก็เจอได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็น feel อย่างเงี้ยค่ะก็คือคุยกันได้แต่ถ้าอยู่บน อะไรที่มันทางการเวทีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ ไม่ได้พูดอะไรอย่างงี้อยู่แล้วนะคะ เป็น feel คนในครั้งแรกใช่เชื่อว่ายุคนี้สมัยนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคน เข้าใจได้อะ ใช่ค่ะเป็นไลฟ์โค้ชที่จริงใจนะคะอย่าหลบใต้เก้าอี้ค่ะออกมาค่ะ คำถามว่า ชอบแฟนโค้ช ทำไงดีคะนอนค่ะฝันเอาเลย นะคะ ถ้าชอบแฟนโค้ชนะคะนอนค่ะฝันเอาได้เลย แล้วออกมาขายในตู้เย็นค่ะ โอเคนะคะ ทำไงให้ได้มีแฟนเป็นมิสแกรนด์คะลองไปเป็นมิสแกรนด์ดูค่ะ บ๊ายบายนะโค้ชเนี่ยลองไปเป็นมิสแกรนด์ดูค่ะ บอกว่าทำไงให้ได้แฟนเป็นมิสแกรนด์ลองไปเป็นมิสแกรนด์ดูค่ะ <laughs> ถ้าชอบโค้ชเหรอคะ เข้าด้อมค่ะ <laughs> ก็หาทุกจุดก็จริงด้อมมาก่อนค่ะ ทำตัวตามคุณชุติมาค่ะเห็นว่าด้อมสองเขาเต็มละ ทำตัวตามคุณชุติมานะคะใครอยากอันนี้รบกวนเข้าด้อมนะคะอยากให้เข้าด้อมค่ะ ทำตัวตามคุณชุติมาอยากให้มีคนเข้าด้อมเต็มเข้าด้อมสองนะคะใครเข้าด้อมหนึ่งแล้วไม่เป็นไรนะคะใครมาใหม่ยังไม่รู้จักกันยินดีต้อนรับนะคะนี่โค้ชมิเชลค่ะ โค้ชมิเชลนะคะถ้าคุณอยากเริ่มวันใหม่ในแต่ละวันของคุณด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต เข้าด้อมเลยนะคะ ด้อมหอยแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าคุณจะมีแต่ ความสุข ความเขินอายในทีความ น่ารักความคุณจะเป็น introvert นิดๆถ้าเป็นด้อมหอยนะคะคุณจะเป็น introvert นิดๆเรียบร้อย ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะสำหรับการที่เป็นด้อมหอย ค่ะ แต่ถ้าเกิด คุณอาจจะไม่รู้จักนางงามไม่รู้จักมิเชลไม่เป็นไรนะคะ นี่คือไลฟ์โค้ช ที่กำลังมาแรงที่สุดของยุคนี้ค่ะ ค่ะ เข้าตำแหน่งแล้วหาทางออกไม่เจอ อย่าหาเลยนะคะ ต้องเจอแบบผลละนิดนิดเดียวค่ะ นะคะ คิดว่านี่จะเดบิวต์เป็นไลฟ์โค้ชที่มาแรงที่สุดในยุคนี้เช่นจากพอดแคสต์ ทำพอดแคสต์ไหมคนใหม่ใกล้ฉันไม่มีค่ะ not found พี่เชลคิดชื่อให้หน่อยจะเข้าด้อมคู่ ชื่อ Baby My ด้อมคู่ค่ะ โค้ชดูดวงได้ไหมคะ เป็นไลฟ์โค้ชค่ะไม่ใช่หมอดู เป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีก็พอถูกต้องค่ะ ไม่เอาไลฟ์โค้ชไม่เอาไลฟ์โค้ชไปนอนค่ะ ไปนอนค่ะ ไม่เอาไลฟ์โค้ชไม่ได้ค่ะวันนี้จะเป็นไลฟ์โค้ช เพื่อนได้ก่อนนะคะคิดถึงทุกคนน่ะไม่ได้วีนเลยอ่ะคิดถึงอ่ะ ชาเขียวหน่อยไหมคะไม่ได้หลับนะคะถ้าจะกินชาเขียวน่ะ ให้สุขคนแล้วไปนอน เทคนิคสอนลูกยังไงให้เป็นนักวอลเลย์ ลองให้มันทำเหมือนที่มันทำกับเราดูค่ะเป็นนักวอลเลย์ก็ไม่ยากค่ะ กระโดดตบ บล็อกหลบย่อหลบอะไรอย่างเงี้ยน่าจะชำนาญย่อหลบบล็อกตบอะไรอย่างเงี้ยสบายค่ะ ทำได้ค่ะเขาเป็นนางงามเขายังเป็นได้เลยเป็นนักวอลเลย์บอลไม่ยากค่ะ ญี่ปุ่นมีคนคุยด้วยหรอใช่ค่ะเขาพูดญี่ปุ่นพูดไม่เป็นค่ะ นักวอลเลย์บอลแค่ต้นศูนย์ไม่ต้องค่ะชุติมาสามารถทำได้ทุกอย่าง เพิ่งถึงบ้านทำอะไรกันไปทำอะไรกันมา พี่เบลมีก็ไปทำอะไรกันมาวันนี้โค้ชวีนแรงมากใช่ค่ะ ไม่ได้วีนนะคะอันนี้คุยปกติ เฮ้ยคาวาอี้มากใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้วีนนะคะอันนี้ปกติเลย มีอะไรมาบอกด้วยนะ ไม่ได้วีนนะคะ เออหรือหิวอ่ะ เหมือนจะหิวอ่ะ โค้ชเก๊กหล่อหน่อย ไม่ต้องเก๊กมันก็หล่อได้ค่ะ ไม่ต้องดึงก็สวยไม่ต้องเก๊กก็หล่อโทษที เขาบอกพูดน้อยๆ ใครคิดถึงจนลงแดง ความคิดถึงของคุณ ถูกแปลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างไหมคะเช่นการกดไลค์กดแชร์การเทรด Twitter การ donate อะไรคุณได้ทำการ turn สิ่งเหล่านั้นไหมคะ มีคน turn แล้วนะคะเราเห็นแล้วนะคะสำหรับยอด donate แต่สำหรับใครที่ไม่ทำ ทำด้วยนะคะ ไม่มีอะไรมากโค้ชแค่ทวง เชลเปลี่ยนไปหรือใครเปลี่ยนเชลทำหมดค่ะเก่งมากค่ะ ใครทำดีอยู่แล้ว ทำดีต่อไปนะคะ ถือว่าคุณเป็นคนเก่ง Hola cómo está ไม่ใช่ <laughs> ให้คนดูดวงไหมค่ะเห็นยอด 0.2 ค่ะ อยากจะบอกว่าขอบคุณนะแต่ก็ไม่กล้าพูดแรง กลัวคนโอน 20,000 เขาน้อยใจเพราะหนูโอน 0.2 ไปเรื่อยมากใช่ จ้ะ ไปมีไปทั้งวันแล้วแต่ทุกคนเก่งมากขอบคุณมากๆนะคะ สัญญาว่าจะเสิร์ฟ คอนเทนต์ ทุกยอดที่ให้มาแปลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นหมดค่ะ <laughs> เฮ้ยจะจ่ายเยอะจริงๆเพิ่นว่าไม่ได้รวยเหมือนชุติมาค่ะเพิ่นว่าไม่ได้รวยเหมือนชุติมา อยากไปแฟนมิตมาสิคะใครล้างขาไว้ลูก อารมณ์สวิงมา เพื่อออเดอร์ค่ะ อาจารย์รุนแรง คนน่าจะง่วงแล้วใช่ค่ะตอนนี้สมองเริ่มล้าละ เริ่มล้าละนะคะ ใครล้างขาอ่ะถูกไหม ไม่มีใครห้ามเราได้นอกจากตัวของเราเอง การที่ทุกคนบอกว่าทุกคนมาหาเชลไม่ได้ทุกคนนู่นนี่ไม่ได้แปลว่าเรายังรักกันไม่มากพอ คุณยังไม่พยายามมันเหมือนคำกล่าวที่ว่า ถ้าเราเป็นคนสำคัญเขาจะมีเวลาให้เราเสมอ ถ้าเราเป็นคนสำคัญเขาจะทำในสิ่งที่เราต้องการเสมอ ถูกไหม นี่คือ <laughs> แฟนมีไม่มีปลายทางค่ะจ่ายสดหมดเชื่อนะคะ ไม่มีตังค์เขาก็จะไปทำงานหาตังค์ แล้วคนต้องการเยอะซะด้วย คุณอโลฮาค่ะคุณไม่สามารถพิมพ์อย่างนี้ได้นะคะ <laughs> คุณไม่สามารถพิมพ์อย่างนี้ได้นะคะ เฮ้อไม่เถียงแล้ว พี่ฟังก่อนไม่ได้ใส่อารมณ์ค่ะ แม่เจนกด3,500แล้วโอเคค่ะเก่งมาก <laughs> หนูอยู่กับแฟนค่ะไม่ได้ไป แฟนหนูยังมีวันเลิกนะคะแต่ถ้าหนูมาชอบพี่และหนูเป็นแฟนคลับพี่หนูอยู่ในด้อมพี่พี่ไม่มีวันเลิกกับหนูนะคะ ยอมมารูปนี้ไป จบนะคะ <laughs> เอ้ยอันนี้เฉียบอ่ะคิดได้ไงอ่ะ อันนี้เฉียบอ่ะ จบกดบัตรใช่ไหม เฉียบใช่ไหม ซ้ำเติมคือหน่อยเลย <laughs> ทำงานตอนไหนตอนนี้ต้องขยันเพิ่มเพื่อแฟนมี แต่ทุกคนเอาที่นี่นะอันนี้เชลพูดนี่นะคือจะบอกว่า เอาที่ไหวนะคะเชลอะดีใจกับทุกๆคนที่ทำให้มากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นยอดใหญ่ยอดเล็กเชลดีใจเสมอนะคะดีใจเนี่ยที่ทุกคนมาดูกันรายการเอาที่ไม่ลำบากนะขออย่างเดียวอยากให้ลำบากนะคะ แต่ถ้าลำบากเดินทางอะไรเงี้ยก็มาหากันได้นิดๆหน่อยๆก็อย่าบ่นแล้วมาหาได้ก็อย่าบ่นแต่ถ้าเกิดแบบ อะไรอย่างเงี้ย รู้ไหมน้ำกดละอารมณ์โค้ดและตลมค่ะโค้ดไปแล้วค่ะ เอาที่แบบแต่ใครไม่กดกระจำถูกจุนจูนเลิศ พยายามอยู่ลูก <laughs> จะกดรู้ยังไงดี ลองดูค่ะ มุสาวาทาบางทีก็ไม่ต้องถือมากก็ได้ค่ะ โค้ชเริ่มคมเฮ้ยเราต้องแต่เราจะมีช่วงไลฟ์โค้ชนะคะแต่สั่งคำถามหมดไปละ หมดไปละ อุ้ยตี 1แล้วทุกคน ดึกแล้วนะ พรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้วันเสาร์เนาะ วันนี้วันเสาร์เนาะ พรุ่งนี้จะว่า น่าจะไปทำสวยหน่อย ใช่ใช่ใช่ง่วงแล้วค่ะทุกคนปะ ลูกไม่มาให้วินในแฟนคลับแทนรับบทเหรอ รับบท เป็นชูดี้เหรอวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแล้วก็ ขอบคุณยัตตะกร้าด้วย เดี๋ยวถ่ายไปก่อนเดี๋ยวขอรายงานก่อนขอรายงานบอสก่อน ขอรายงานก่อนนะป้า ขอรายงานก่อน ปึ๊บปึ๊บรายงานก่อนครับ รายงานละ ขอบคุณออเดอร์นะคะ 13,000 นะคะแล้วก็50 บ้านขอบคุณนะคะยิ้มเงียวก่อน เป็นวันที่ดีขอบคุณค่ะ <laughs> เยิบเยิบเยิบทุกคนค่ะ <laughs> เกลียดอ่ะ เข้าใจชูดี้แล้วไม่ต้องเข้าใจมากค่ะเข้าใจนี่หน่อย นะคะ จะโอนเลยคำนี้ไปไหม <laughs> เริ่มซ้อมจริงๆคือ เนี่ยค่ะกำลังคุยกันอยู่ว่ายังไงเชลคงให้หลังวันที่20แต่ตอนนี้เชลต้องเลือกเพลงให้ได้ก่อน โอ้ตาจะปิดจริงนะทุกคนฝันดีนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆนะคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันนะคะ หวังว่าจะได้เจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ ยอดโดของขวัญ ทุกของขวัญทุกการกดตะกร้าเลยทั้งด้อมหอยแล้วก็ด้อมคู่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะทุกคน ดีใจมากๆนะคะที่ทุกคน ยังอยู่ support กันหวังว่าจะ support กันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเชลก็อย่างที่บอกค่ะแฟนยังมีวันเลิกนะคะจะอยู่กับเชลไม่มีวันเลิกกันนะคะจบ คมอ่ะ เฉียบ รักนะงับ <laughs> ฝันดีทุกคนรีบนอนนะคะอย่าเรียนโซนจุ๊บจุ๊บ